ในอดีตที่นี่คือพื้นที่ปลูกพืชพื้นฐานตามฤดูกาล แต่ในวันนี้ บ้านด่านศรีสุข อำเภอโพธิ์ตาก จังหวัดหนองคาย กำลังกลายเป็นต้นแบบของการพัฒนาเกษตรมูลค่าสูง ด้วยการสนับสนุนงบประมาณจากจังหวัดหนองคาย เกษตรกรเริ่มปลูกทุเรียนมาแล้วกว่า หก ปี วันนี้ผลผลิตรุ่นที่สองเริ่มออกผลอย่างเต็มที่ จากต้นที่เคยเล็กในวันนั้น กลายเป็นผลผลิตที่คนเริ่มพูดถึง บนพื้นที่กว่า สองร้อยแปด ไร่ เกษตรกร หกสิบ ครัวเรือน และปลูกด้วยระบบการปฏิบัติทางการเกษตรที่ดี ทุเรียนเนื้อแน่น หอม มัน ละมุนลิ้น จากชายแดนอีสานสู่ตลาดผลไม้พรีเมียม นี่ไม่ใช่แค่ผลไม้ แต่มันคือความหวังใหม่ของชุมชนที่กำลังเติบโตไปพร้อมกับอนาคตของเกษตรกรรม บ้านด่านศรีสุข ต้นแบบเกษตรมูลค่าสูงจังหวัดหนองคาย